กาลิงคโพธิชาดก ชาดกว่าด้วยการพยากรณ์ที่อันเป็นชัยภูมิ พุทธกาลสมัยอันเกริกไกรด้วยพระพุทธคุณอันประเสริฐแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณประกาศพระธรรมนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายหลุดล่อนออกจากกิเลสอาสวะสู่พระนิพพานคือที่สุดแห่งการหลุดพ้นและณพระเชตวันมหาวิหารแห่งนครสาวัตถีอันเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ในครานั้นก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งให้พระพุทธองค์ทรงพระปรารภถึงการบูชามหาโพธิ์ที่พระอานนทเถระได้กระทำแล้วเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จจาริกเพื่อประโยชน์จะทรงสงเคราะห์เวไนยสัตว์ยังเขตชนบทนอกนครสาวัตถีซึ่งเป็นเวลาเดียวกันที่ชาวกรุงสาวัตถีต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้นเดินทางมายังพระเชตวันเพื่อบูชาธรรมพระพุทธองค์แต่ทว่าพระเชตวันในตอนนี้กลับไม่มีปูชนียสถานอย่างอื่นไปวางไว้ที่ประตูพระคันธกุฎีให้ชาวเมืองได้สักการะบูชา อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีจึงไปยังสำนักพระอานนทเถระในเวลาที่พระตถาคตเสด็จมาพระเชตวันเพื่อปรึกษาความดังกล่าว
เจริญพรเถิดมหาบพิตรบัดนี้ท่านมาด้วยเรื่องอันใด
ข้าแต่ท่านมหาเถระผู้เจริญ จะทำเช่นไรดี เวลาที่พระตถาคตเสด็จหลีกจาริกไปจากพระเชตวัน เมื่อพระวิหารนี้ไม่มีปัจจัย มนุษย์ทั้งหลายไม่มีสถานที่สักการะบูชา ข้าน้อยจึงอยากขอโอกาสเถิด ท่านเจ้าข้า ขอท่านช่วยกราบทูลความเรื่องนี้แด่พระตถาคต ให้ช่วยกำหนดที่ที่ควรบูชาสักแห่งหนึ่งเถิด ชาวเมืองจะได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในยามที่พระตถาคตไม่อยู่
หากเป็นเช่นนี้เดี๋ยวเราจะเป็นธุระจัดการให้นะท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีท่านอย่าได้อนาทรร้อนใจเลย
เมื่อพระอานนทเถระตกปากรับคำแล้วก็นำความไปกราบทูลแด่พระพุทธองค์
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเจดีย์มีกี่อย่างพระเจ้าข้า
มีสามอย่างอานนท์
แล้วทั้งสามอย่างนี้น่ะมีอย่างอะไรบ้างพระเจ้าข้า
มีธาตุเจดีย์ปริโภคเจดีย์แล้วก็อุทเทสิกะเจดีย์
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์เสด็จจาริกไปสถานที่อื่นข้าพระองค์จะกระทำเจดีย์ได้หรือไม่พระเจ้าข้า
อานนท์สำหรับธาตุเจดีย์ไม่อาจทำได้เพราะธาตุเจดีย์นั้นจะมีได้ในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สำหรับอุทเทสิกะเจดีย์ก็ไม่มีวัตถุปรากฏเป็นเพียงเนื่องด้วยตถาคตเท่านั้น ต้นมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าอาศัยเป็นที่ตรัสรู้ ถึงพระพุทธเจ้าจะยังทรงพระชนอยู่ก็ตาม ปรินิพพานแล้วก็ตามเป็นเจดีย์ได้เหมือนกัน พระอานนทเถระครุ่นคิดแล้วก็ถามพระบรมศาสดาว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์เสด็จหลีกไป พระมหาวิหารเชตวันหมดที่พึ่งอาศัย มนุษย์ทั้งหลายไม่ได้สถานที่เป็นที่บูชา ข้าพระองค์จะนำพืชจากต้นมหาโพธิ์มาปลูกที่ประตูพระเชตวันพระเจ้าข้า
ดีแล้วอานนท์เธอจงปลูกเถิดเมื่อเป็นเช่นนั้นในพระเชตวันก็จักเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจ จากนั้นพระอานนทเถระก็ได้บอกแก่พระเจ้าโกศลอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีและนางวิสาขามหาอุบาสิกาว่าให้ขุดหลุมเพื่อปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ณประตูพระเชตวัน
พวกท่านทั้งหลายจงไปขุดหลุมไว้ที่หน้าประตูพระเชตวันเถิด จะได้นำต้นศรีมหาโพธิ์อันเป็นที่ตรัสรู้แห่งองค์พระศาสดามาปลูก ต่อไปพวกท่านทั้งหลายจะได้มาสักการะกราบไหว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันนะ
สาธุ ต่อไปชาวเมืองสาวัตถี จะได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาธรรม ในยามที่พระพุทธองค์ไม่อยู่
ช่างเป็นที่น่ายินดียิ่งนัก
แล้วพระอานนทเถระก็ได้ไปขอช่วยพระมหาโมคคัลลานะเถระให้เหาะไปเก็บลูกมหาโพธิ์มาให้โดยเอาจีวรรับลูกโพธิ์ที่หล่นจากขั้วแต่ยังไม่ถึงพื้นดินแล้วนำมาถวายพระอานนทเถระจากนั้นก็นำลูกศรีมหาโพธิ์มายังประตูพระเชตวันโดยมีพระเจ้าโกศลและราชบุรุษถือเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเสด็จมาพร้อมด้วยบริวารใหญ่ในเวลาเย็นพร้อมด้วยอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีมหาอุบาสิกาวิสาขาและผู้มีศรัทธาอื่นๆก็ได้ด้วยจิตศรัทธา พระอานนทเถระตั้งอ่างทองใบใหญ่ไว้ในที่ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์เจาะก้นอ่างแล้วให้ลูกโพธิ์สุกแด่พระเจ้าโกศล
มหาบพิตรพระองค์จงปลูกโพสุกนี้เถิด
ข้าแต่พระอานนทเถระผู้เจริญ อันตัวเราถึงแม้จะเป็นราชาปกครองเมือง แต่ทว่าความเป็นพระราชานั้นก็มิได้ดำรงอยู่ตลอดไปไม่ ดังนั้นควรที่เราจะให้อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีปลูกต้นโพนี้
อนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีรวบรวมเปลือกตมที่มีกลิ่นหอมแล้วฝังลูกศรีมหาโพธิ์สุกไว้ในเปลือกตมนั้นพอลูกศรีมหาโพธิ์พ้นมือมหาเศรษฐีก็บังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นลูกศรีมหาโพธิ์ก็งอกออกเจริญเป็นลำต้นประมาณเท่างอนไถสูง50 ศอกแต่กิ่งใหญ่5กิ่งกิ่งละ50 ศอกแผ่ไปในทิศทั้งสี่และเบื้องบน
พระบารมีธรรมแห่งองค์ตถาคตเจ้าหาที่สุดประมาณจริงๆสาธุ
ช่างเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจจริงแท้
พระราชารับสั่งให้เอาหม้อทองคำและหม้อเงิน800หม้อใส่น้ำหอมจนเต็มประดับด้วยดอกบัวเขียวสูงขึ้นมา1 ศอกตั้งเป็นแถวแวดล้อมต้นมหาโพธิ์แล้วรับสั่งให้ทำแท่นสำเร็จด้วยรัตนะทั้ง7โปรยปลายผสมทองสร้างกำแพงล้อมรอบทำซุ้มประตูสำเร็จด้วยรัตนะ7เครื่องสักการะได้มีเป็นอันมาก พระอานนทเถระเข้าไปเฝ้าพระตถาคตกราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงประทับนั่งณโคนต้นโพที่ข้าพระองค์ปลูกเข้าสมาบัติที่พระองค์เข้าณโคนต้นมหาโพธิ์เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ช้าก่อนอานนท์เมื่อเรานั่งเข้าสมาบัติณมหาโพธิมณฑลแล้วประเทศอื่นก็ไม่อาจที่จะทรงอยู่ได้
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหากเป็นเช่นนั้นขอพระองค์ใช้สอยโคนต้นมหาโพธิ์นั้นด้วยความสุขเกิดแก่สมาบัติโดยกำหนดว่าใกล้ภูมิประเทศนี้เถิดเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนพระเจ้าข้า
พระศาสดาทรงใช้สอยโคนต้นโพนั้นด้วยความสุขเกิดแต่สมาบัติตลอดราตรีหนึ่งพระอานนทเถระถวายพระพรแด่พระเจ้าโกศลให้ทำการฉลองต้นมหาโพธิ์สร้างความปิติยินดีแก่ชาวเมืองเป็นยิ่งนัก
นับแต่นี้พวกเราจะได้นำดอกไม้ของหอมมาสักการะต้นศรีมหาโพธิ์ได้ตลอดแล้ว
สาธุ ศรีมหาโพธิ์ต้นนี้แหละจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมือง เห็นแล้วอุ่นใจ
ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า
ดูสิท่านทั้งหลายช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงแท้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระอานนท์ได้ปลูกเมื่อตถาคตยังดำรงอยู่ทำให้ชาวเมืองต่างมาสักการะบูชาอย่างมากมายนับว่าพระอานนท์เป็นพระเถระที่มีคุณน่ายกย่องจริงๆเลย
พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยอะไรเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนอานนท์ก็ได้พามนุษย์ในทวีปใหญ่ทั้งสี่พร้อมด้วยทวีปบริวารให้นำของหอมและดอกไม้เป็นอันมากไปกระทำการฉลองต้นโพธิณมหาโพธิมณฑลเหมือนกัน แล้วพระพุทธองค์จึงได้ทรงเมตตานำอดีตนิทานอันเป็นประถมบทแห่งเรื่องดังกล่าวมาเล่าให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟังกันดังนี้ ในอดีตการพระเจ้ากาลิงคราชเสวยราชสมบัติอยู่ในทันตปุรนครแคว้นกาลิงคะ พระองค์มีพระราชโอรสสองพระองค์คือมหากาลิงคะและจุลกาลิงคะ ในสององค์นี้โหรได้ทำนายไว้ว่า
ข้าแต่มหาราชผู้เจริญ พระโอรสทั้งสอง มีดวงชะตาที่ผิดแผกแตกต่างกันไป องค์พี่จะได้ครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ภายหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้วส่วนพระโอรสองค์น้อง ก็จะได้บวชเป็นฤาษีเที่ยวภิกขาจารแต่ในภายภาคหน้า พระโอรสขององค์น้อง จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าค่ะ
ในการต่อมาเมื่อพระเจ้ากาลิงคราชสวรรคตลงพระราชโอรสมหากาลิงคะองค์พี่ก็เถลิงราชเป็นพระราชาพระโอรสจุลกาลิงคะองค์น้องได้เป็นอุปราช ด้วยเหตุที่โหรเคยทำนายทายทักไว้ว่าโอรสของเจ้าชายจุลกาลิงคะจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิทำให้พระมหากาลิงคะนั้นทรงอดทนอยู่ไม่ได้ จึงรับสั่งกับอมาตย์รับใช้คนหนึ่งว่า
หากว่าคำทำนายเป็นจริง ราชบัลลังก์ของเราคงสั่นคลอนคงปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้การแล้ว เราต้องตัดไฟแต่ต้นลม ท่านอมาตย์เจ้าจงจับเจ้าจุลกาลิงคะแล้วนำมันไปฆ่าทิ้งซะเดี๋ยวนี้
อำมาตย์จับตัวเจ้าชายจุลกาลิงคะได้แล้วก็กราบทูลว่า
ข้าแต่พระกุมาร พระราชาประสงค์จะจับพระองค์ไปประหารชีวิต แต่ข้าพระองค์มิอาจจะทำเช่นนั้นได้ พระองค์ทรงหนีไปเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอบใจพวกท่านมากที่ไว้ชีวิตเรา แต่เรามีอะไรอยากจะขอท่านสักอย่างเถิด
อุปราชได้เอาของสามอย่างซึ่งเป็นของประจำพระองค์คือพระราชลันกจรผ้ากำพลเนื้อละเอียด และพระขันแสดงแก่อำมาตย์รับใช้แล้วตรัสว่า
ท่านทั้งหลายนี่คือของประจำกายเรา ต่อไปภายภาคหน้าหากท่านเห็นของสามสิ่งนี้ในบุตรของเรา พึงให้ราชสมบัติแก่บุตรของเราด้วยสัญญานี้ด้วยเถิด
แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าป่าสร้างอาสมในภูมิประเทศที่รื่นรมบวชเป็นฤาษีอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนับแต่นั้นมา อีกฟากในแคว้นมัทราชพระอัครมเหสีของพระเจ้ามัทราชในสากลนครได้ประสูติพระธิดาพวกโหรทำนายพระธิดาว่า
ข้าแต่มหาราชามหาราณี ดวงชะตาของพระบิดานี้จักเที่ยวภิกขาจารเลี้ยงชีพ แต่ในภายภาคหน้า พระโอรสของพระนางจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าค่ะ
ถ้าเราให้ธิดานี้แก่พระราชาองค์หนึ่งพระราชาที่เหลือก็จะโกรธ เราจะรักษาธิดาของเราไว้ ดังนั้นจึงพาพระธิดาและพระอัครมเหสีปลอมพระองค์หนีเข้าป่าสร้างอาสมอยู่ทางเหนืออาสมของกาลิงคกุมารเลี้ยงชีพด้วยมวลพลาหารอยู่ณที่นั้น วันเวลาผ่านไปพระธิดาก็เจริญวัยขึ้นได้เอาดอกไม้ต่างๆมาทำเป็นเทริสดอกไม้แล้ววางไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาจนเกิดเป็นเหมือนขั้นบันได ในวันหนึ่งพระธิดาปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงริมฝั่งแม่น้ำคงคาพระองค์ทรงโยนเทริสดอกไม้ไปคล้องพระเศียรของกาลิงคกุมารผู้กำลังสงสนานอยู่ในแม่น้ำนั้นพระกาลิงคกุมารดูแล้วทรงพระดำริว่า
เอ๊เทริสดอกไม้นี้ต้องเป็นฝีมือของหญิงสาวกระทำเป็นแน่แต่หญิงผู้นั้นเป็นใครนะ
เจ้าชายจุลกาลิคะเสด็จไปเหนือน้ำคงคาด้วยอำนาจกิเลสพระองค์ก็ได้สดับเสียงของพระธิดาผู้นั่งอยู่บนต้นมะม่วงซึ่งกำลังร้องเพลงด้วยน้ำเสียงอันไพเราะจึงเสด็จไปที่โคนต้นไม้ทอดพระเนตรเห็นพระธิดาจึงตรัสถามว่า
แม่นางผู้มีพักอันเจริญท่านเป็นใครหรือ
เราเป็นมนุษย์นะสิท่าน
ถ้าเช่นนั้นท่านจงลงมาเถิด
แต่เราเป็นกษัตริย์ไม่อาจลงไปได้หรอก
อันตัวเรานี้ก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันแม่นางจงมาเถิด
ทั้งสองพระองค์ต่างกล่าวมายากษัตริย์กระเซ้าเย้ากันและกันจนผูกสมัครรักใคร่กันเมื่อวันเวลาบ่มเพาะความรักจนสุกงอม ในที่สุดทั้งสองพระองค์ก็ครองรักกันอย่างสงบสุขกลางพงไพร และแล้วพระราชธิดาก็ตั้งพระครรภ์โดยครบ10 เดือนก็ประสูติพระราชโอรสซึ่งสมบูรณ์ด้วยบุญลักษณะอันอุดม พระชนกชนนีได้ขนานนามว่ากาลิงคะ
ต่อจากนี้ไปพ่อกับแม่จะเรียกเจ้าว่ากาลิงคะ <laughs>
กาลิงคกุมารนั้นเจริญวัยสำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาทุกอย่างในสำนักของพระชนกและพระอัยกาลำดับนั้นพระชนกของกาลิงคกุมารนั้นตรวจดูดวงดาวก็ทราบว่าพี่ชายสวรรคตแล้วจึงบอกบุตรว่า
บัดนี้ถึงเวลาแล้วลูกเอ้ยเจ้าอย่าอยู่ในป่านี้เลย พระเจ้ามหากาลิงคะผู้เป็นลุงของเจ้าสวรรคตแล้วดังนั้นเจ้าจงไปยังทันตปุระนครครองราชสมบัติสืบสันตติวงศ์แห่งราชสกุลของเราเถิด
แล้วพระองค์ทรงมอบพระธรรมรงค์ผ้ากำพลและพระขันซึ่งพระองค์นำมาให้พระโอรส แล้วตรัสสั่งว่า
ลูกเอ๋ยในทันตปุระนครยังมีอำมาตย์ผู้ประพฤติประโยชน์แก่เราอยู่ที่ถนนโน่น เจ้าจงเหาะลงไปที่กลางที่นอนในเรือนของเขาแล้วแสดงรัตนะทั้งสามประการนี้แล้วบอกความที่เจ้าเป็นโอรสของเราแก่เขา เขาจักช่วยเจ้าให้ได้ครองราชสมบัติ
ขอรับท่านพ่อ
กาลิงคกุมารนั้นกราบลาพระชนกชนนีและอัยกาแล้วเหาะไปด้วยบุญยฤทธิ์ลงนั่งเหนือที่นอนของอำมาตย์
เอ้ยนี่ท่านเป็นใครกันเนี่ยเหตุใดจึงมาอยู่ในเรือนของข้าได้
เรานี้คือบุตรของพระเจ้าจุลกาลิงคะนี่คือสิ่งยืนยัน
พระโอรสแสดงรัตนสามนั้นจนเป็นที่ประจักษ์ในความเป็นเชื้อพระวงศ์กาลิงคะในการต่อมาอำมาตย์จึงประกาศแก่ราชบริษัทอภิเษกกาลิงคกุมารขึ้นครองราชสมบัติ พระเจ้ากาลิงคะนั้นทรงบำเพ็ญจักรวรรดินั้นให้บริบูรณ์แล้ว ครั้นถึงวันอุโบสถ15 ค่ำก็เกิดเหตุอัศจรรย์เมื่อมีจักรแก้วช้างแก้วจากตระกูลอุโปสถ ม้าแก้วจากตระกูลอัศวราชวลาหกะ แก้วมณีจากเขาเวปุลบันพศ นางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วได้บังเกิดปรากฏขึ้นซึ่งนับเป็นมหามงคลแห่งองค์กาลิงคะผู้ที่ได้รับการพยากรณ์ว่าจะทรงเป็นจักรพรรดินั่นเอง พระเจ้าจักรพรรดิกาลิงคราชทรงครองราชสมบัติตลอดห้องจักรวาลวันหนึ่งก็เสด็จขึ้นทรงช้างเผือกขาวเพื่อเหาะไปสู่สำนักพระชนกชนนีด้วยสิริวิลาสใหญ่พร้อมด้วยปุโรหิตภารทวาชะซึ่งเป็นปุโรหิตประจำพระจักรพรรดิและเมื่อเหาะมาถึงมหาโพธิมณฑล ก็มิอาจเหาะข้ามไปได้พระเจ้าจักรพรรดิราชทรงใสไปเนืองๆแต่ช้างทรงนั้นก็ไม่อาจที่จะไปได้
เอ เพราะเหตุอันใดหนอพระราชาจึงไม่อาจจะทรงช้างข้ามไปได้ทั้งที่ทางอากาศก็มิได้มีสิ่งกีดขวางอันใด
นั่นนะสิท่านปุโรหิตแม้แต่จะลงสู่พื้นดินใส่ช้างข้ามไปก็ยังไม่ได้เลยสถานที่แห่งนี้ต้องเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่
หลังจากที่ปุโรหิตตรวจตราดูก็พบว่า
รู้แล้วพระเจ้าค่ะว่าเพราะเหตุอันใดจึงไม่สามารถข้ามผ่านสถานที่นี้ไปได้นั่นก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้คือมหาโพธิมณฑลเป็นมณฑลสะดือแผ่นดินมีชัยบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าทั้งปวงที่แห่งนี้เป็นที่กำจัดกิเลสทั้งปวงของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์แม้ถึงใครๆจะมีท้าวสักกะเป็นต้นก็ไม่อาจที่จะเหาะข้ามที่นี้ไปได้พระพุทธเจ้าค่ะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แม้ขึ้นชื่อว่าต้นหญ้าแม้สักเท่าหนวดกระต่ายไม่ได้มีในที่มีประมาณ5 กริสนั้นเลย มีแต่ทรายอันมีสีเหมือนแผ่นเงินเรี่ยรายอยู่ หญ้าเครือเถาไม้ใหญ่โดยรอบที่นั้นมียอดเวียนประทักษิณโพธิมณฑลเป็นการน้อมเคารพบูชาสรรเสริญ
ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ก็พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เหตุทั้งปวง เป็นผู้รู้ธรรมทั้งปวง ความที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงทราบและทรงรู้แจ้งเหตุทั้งปวง ต่างด้วยอดีตเหตุเป็นต้น คือพระพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมรู้เห็นทั้งปวง ด้วยสัพพยุตญาณโดยลักษณะ ส่วนข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้สามารถในอาคม รู้ด้วยกำลังศิลปะเท่านั้น และรู้เพียงเอกเทศเดียวเท่านั้น
พระเจ้ากาลิงคะได้สดับพุทธคุณแล้วเกิดโสมนัสจึงให้ชนผู้อยู่ในสกลจักรวาลนำของหอมและมาลาเป็นอันมากมากระทำการบูชาพระมหาโพธิมณฑลสิ้น7 วัน พระเจ้ากาลิงคะครั้นทรงทำการบูชาพระมหาโพธิอย่างนี้แล้วเสด็จไปหาพระชนกชนนีมาสู่เมืองทันตปุระแล้วบำเพ็ญกุศลทั้งหลายมีทานเป็นต้นสิ้นพระชนแล้วบังเกิดในดาวดึงสพิภพ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาตรัสจบแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้ากาลิงคะในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพระอานนทเถระ ปุโรหิตชื่อว่าภารทวาชะชาวกาลิงคะเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า